แต่ว่ามีอีกหนึ่งจังหวัดค่ะ คือที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
อืมค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบุญประเพณีที่จังหวัดอุบลราชธานีกันต่อค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีชาวตำบลนาพินค่ะจัดเต็มรำบูชาพญาแถนฟ้อนเซิ้งพื้นบ้านประยุกต์ค่ะ ทั้งดนตรีแล้วก็ท่าเต้นแบบโบราณ ผสมกับความทันสมัยเร้าใจให้ท่านพึงพอใจดลบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลค่ะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาพิน ตำบลนาพิน อำเภอตราการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ได้มีการจัดกิจกรรมในงาน โครงการประเพณีบุญบั้งไฟ ตำบลนาพิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นค่ะ โดยมีการแสดงฟ้อนเซิ้งพื้นบ้านประยุกต์นะคะ ทั้งดนตรีแล้วก็ท่าเต้นแบบโบราณ ผสมความทันสมัยจากชาวบ้าน ชาวชุมชนจำนวน สิบสาม ขบวนค่ะ ด้วยการแต่งตัวแบบพื้นถิ่นชาวอีสาน เพื่อบูชาพญาแถนค่ะ ขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในงานก็ยังมีการประกวดควายสวยงามอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์นะคะ ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีบุญบั้งไฟให้คงอยู่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของหมู่บ้านในพื้นที่ ตั้งแต่โบราณเลยนะคะ จนมาถึงปัจจุบันซึ่งชาวอีสานก็มีความเชื่อนะคะว่าถ้าปีใดไม่จัดงานบุญบั้งไฟ ฟ้าฝนก็จะไม่ตกต้องตามฤดูกาลค่ะ ก็จะเกิดความแห้งแล้ง ไม่มีน้ำทำนานะคะ แต่ว่าถ้าปีใดเนี่ยจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ฟ้าฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาลค่ะ เกิดความอุดมสมบูรณ์ปราศจากโรคภัย ประเพณีบุญบั้งไฟก็เป็นประเพณีดั้งเดิมนะคะ ที่มีมาแต่โบราณ ได้สืบทอดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมติดต่อกันเรื่อยมา จากบรรพบุรุษจนมาถึงในปัจจุบันด้วยนะคะ เป็นประเพณีที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ และสืบทอดประเพณีอันดีงามนี้ให้คงอยู่นะคะ อีกทั้งก็มีการปล่อยขบวนแห่เอ้บั้งไฟนะคะ น้องกุ๊กกิ๊ก
ค่ะ
แห่ตามถนนภายในตำบลนาพินด้วยโหรำสนุกมาก <laughs> นี่นี่อยากไปเซิร์งด้วยนะนะทางอุบลนะ
เป็นการฟ้อนเซิงที่แบบว่าน่าโยกย้ายส่ายสะโพกมากเลยนะ
เขามีการฟ้อนเซิ้งแบบประยุกต์ไงคะอ่า
ค่ะ ก็นับว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำอีสานบ้านเราเนาะพี่บี
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นงานบุญบั้งไฟในหลากหลายพื้นที่ในภาคอีสานของเรานะคะ หนึ่งปีก็แต่ละที่ก็จัดหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งค่ะ
นะ แต่ละหมู่บ้านเขาก็จะจัดพยายามไม่ตรงกันนะคะเพราะว่าพอบ้านนี้จัดก็ไปอีกบ้านนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไปหลายๆตำบลนะคะ
อันนี้พี่บีเคยฟ้อนไปเซิ้งไปรำแบบนี้ไหมคะ
ไม่ไม่เคยค่ะ ไม่เคยนะ
<laughs> เราลองสักงานไหมคะพี่บี
<laughs> ลองสักงาน
<laughs> เห็นเขาฟ้อนแล้วแบบอุ้ยเป็นตาม่วนนะคะ
โหยิ่งตอนบั้งไฟมันขึ้นนะ น้องกุ๊กกิ๊กโหน่าสนใจจริงๆเคยดูค่ะ
โอ้ยไม่เคยไปดูเลยพี่บีเคยดูไหมคะตอน
เคยไปนั่งดูแต่ว่าไม่กล้าอยู่ไปใกล้ๆกลัวว่ามันจะระเบิดใส่นะ
อ๋อ
โดยเฉพาะถ้าบั้งไฟล้านเนี่ยโหหมุนหมุนแรงมากหมุนแล้วก็ขึ้นไปสูงมากเลยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
เขาก็มีการประกวดมีการแข่งขันด้วยนะคะสำหรับงานบุญบั้งไฟ
ค่ะ
อันนี้ก็เซิ้งกันมันเลยนะคะ สนุกสนานกันจริงๆกับบุญบั้งไฟค่ะ
ก็นับว่าเป็นการรักษาไว้ประเพณีอันดีงามนะคะ
ใช่ ค่ะ ขอฟ้าขอฝนนะคะ
ค่ะ